อวบแล้วอาจารย์นะ
พี่ดูเกินคืบ
อืม
สองคืบเนี่ย
ที่แรกเกียงๆก็แตกแตกนะ
เออ
เราเราก็มาถูกทาง
เนี่ยถ้าถ้าทรงพื้นฐานดีอยู่แล้วมันไปเลยเนี่ย
เราก็มาเรามาถูกทางแล้ว
ถูกแล้ว
อ๋อจะให้อาจารย์ช่วยดูแล้ว
อืม
เพราะไอ้ ไอ้ตอนแรกเราไม่ได้ถ้าปลูกลงหลุมตอนแรกๆผมทำ ผมคิดว่าดีกว่านี้
อืม อ้าว
เพราะว่าไอ้
พอไอ้คนเรามันทุกคนแหละมาเปลี่ยนมือไอ้ก็ทำยังไงกันไว้
ใช่
เออ
ว่าอะไรยัง
น้ำ
เราไม่รู้อันเดิมไง <laughs> ลึกก็ไม่รู้ใส่อะไรมาก่อนก็ไม่รู้อะไรเงี้ย
ไง อ่า อ่าใช่
เนี่ยเลยเวลาเวลาลงแปลงผมมันจะ อาจจะถามเยอะหน่อยนะพี่ว่าเอ้ยอันนี้ใส่อะไรอันนี้ใส่อะไรเพราะว่า
อืม อืม
ถ้ามันไม่หาสาเหตุไม่เจอเนี่ยมันมันเครียด
อ่าก็ถึงว่า <laughs> ผมก็ไม่รู้กันครับทำยังไงไว้
อืม อ่าสมมติถ้าตายพี่เปลี่ยนมันก็ตายอีกถ้ามันยังเป็นทางดินนะ
อ่า อ่า
อ่าบางทีดินดินมีเชื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหาสาเหตุของเขาก่อนว่ามันตายจากเพราะอะไรกันแน่
อืม
พี่หมายโอเคไหมเนี่ยเอ้ยไม่ใช่พี่พี่วันดูเห็นไหม
อืม
อืม
เนี่ย คราวก่อนมาไม่ไม่ไม่เห็นเลยเลยนะ
อืม
ดูดูดูเห็นไหมเนี่ย
นี่เนี่ยชุด
อ่า
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
ใบอั้นมานานแล้วเนี่ย
ใบมันอั้นไง
ชุดอันนี้ก็แล้วชุดใบอั้นมานานมากแล้วเนี่ยอันนี้
ใช่ เนี่ยดู
นานแล้ว
จนจะหมดอายุแล้วเนี่ย
มันไม่ร่วงเลยเห็นไหมเนี่ยเพราะว่ามันยอดใหม่ไม่มามันต้องอยู่
อืม เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพอชุดนี้บานปุ๊บพี่จะตกใจเลยไอ้นี่มันจะทิ้งกลาวเลยอันนี้จริงๆก็เริ่มหมดอายุแล้วใบใบหมดอายุแล้ว
นะตามนี้แหละนะพี่อ้นนะ
อืม
อืม
อืมแจ๋วแจ๋ว
เรามาดูเรามา
สวยสวย เนี่ยเนี่ยโอ้โหฝั่งนี้มีพี่เลี้ยงจะสวยกว่าพวกเลย <laughs> อ่ะแล้วอันนี้มังคุดเราป่ะครับ
คุณเราครับ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวค่อยตัดสินใจ
เดี๋ยวค่อยตัดสินใจที
อืม